การจะวัดได้ว่าคุณงามความดีคนดีคนเลววัดจากสิ่งเหล่านี้นะ นี่กุศลกรรมบท10ต่อไปนี้ก่อนเราจะด่าว่าคนอื่นชั่ว กลับมาดูตัวเองก่อนว่ากุศลกรรมบท10เราทำได้แล้วกี่ข้อ ทำได้ข้อเดียวไม่ต้องไปด่าใครว่าชั่วมึงนะชั่วกว่าคนอื่นเขา นั่นคือประเด็นเลยเพราะอะไรก็เราเล่นผิดสมด9ข้อดำทำดีอยู่ได้ข้อเดียวนินทาชาวบ้านก็ยังทำพูดจาเพ้อเจ้อก็ยังพูดโกหกตอแหลก็ทีหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคำถามคือเมื่อไหร่เราจะเดินออกจากความทุกข์เหล่านี้ได้สุดท้ายตัวเองยังตกอยู่ในอกุศลมากมายตัวเองยังทำความเลวความชั่วอยู่มากมายแต่เที่ยวด่าชาวบ้านว่าเขาเลวทั้งทั้งที่ตัวเองเลวไหมตัวเองก็ยังเลวไม่ต่างจากเขาแต่เรายอมรับในความเลวของตัวเองไหมเราไม่ยอมรับในความเลวของตัวเองแต่จะยัดเยียดเอาความเลวนี้ค่ะให้คนอื่น เราด่าเพื่อนเราไหมเด็กนักเรียนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราเคยด่าเพื่อนเราไหมเพื่อนมันเป็นอย่างนี้ทำไมต้องทำนิสัยอย่างนี้คำถามคือเรายังเป็นอยู่ไหมเราก็ยังเป็นนะบางทีนะเราก็ยังเป็นอยู่บ้างนะบางทีแต่เราก็ด่าทอต่อว่าชาวบ้านใช่ไหมบางทีเราติดนิสัยอะไรเอาแต่ใจตนเองคนอื่นต้องเป็นไปตามความพอใจของฉัน คนอื่นต้องได้ตามต้องได้ต้องมีต้องเป็นตามแบบที่ฉันต้องการ เราเลยพยายามอะไรพยายามไปกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตของคนเหล่านั้นว่าเธอจงทำแบบนี้สิเธอเดินแบบนี้สิเธอใช้ชีวิตแบบนี้สิ แต่เวลาเขาไม่ทำตามไงเกิดอะไรขึ้นเราโกรธเอาเธอไม่ทำตามฉันเธอออกจากแก๊งเราไปเลยฉันไม่ให้เธอเข้าแก๊งเรา เธอทำนิสัยแบบนี้เธอคบกับฉันไม่ได้หรอกฉันต้องการคนนิสัยแบบนี้เท่านั้นเราไปกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างทุกเรื่องให้เป็นไปตามความปรารถนาของตัวเราเองเราทำตามกฎตามเกณฑ์ทุกเรื่องให้ทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของตัวเราเอง สุดท้ายใครเป็นคนทุกข์ก็ตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นคนทุกข์เพราะเราไม่ได้ตามความต้องการของตนเองคำถามคือทำไมเราต้องทำให้ตัวเองได้ตามความต้องการของตัวเองตลอดเวลาเลยไม่เข้าใจทำไมนั่นคือคำถามทำไมเราไม่กลับมาแก้ไขสันดานตัวเราเองเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่การแก้ไขคนอื่นมันยากนะ การแก้ไขคนอื่นมันเหนื่อยนะเราแก้ไขตัวเองง่ายกว่านะ อาจารย์ถามว่าเราแต่งตัวให้ตัวเราเองกับแต่งตัวให้คนอื่นเราว่าอะไรยากกว่ากัน แต่งตัวให้ตัวเองเนี่ยบางทีมันควบคุมตัวเองได้ใช่ไหมมันอยากใส่ก็ใส่ใส่แบบไหนก็ได้แต่ถ้าเราจะ แต่งตัวให้เขาเขาชอบสีขาวเราใส่สีแดงให้เขา มันจะดีดดิ้นในการ ใส่ไหมมันต้องดีดดิ้นเพราะอะไรมันไม่อยากใส่ มันอยากถักเปียแต่เราจะเกล้าผมให้มัน มันจะยอมรับไหมไม่ยอมรับเหนื่อยไหมพยายามเปลี่ยนคนอื่นเหนื่อยเวลา เราอยากให้มันพูดดีกับเราแต่มันไม่พูดดีกับเรา เราเสียใจไหมเสียใจวิธีการคืออย่าไปเปลี่ยนคน อื่นให้เป็นไปตามความต้องการ หรือตามความพอใจของเราแต่จงเปลี่ยนตัวเราเองให้เป็นไปตามความต้องการของตัวเราเองใครจะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจ หน้าที่เราสนใจแค่ตัวเองก็พอ แต่ความสนใจ ตัวเองนั้นต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไม่ เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันถ้าเราสร้างเหตุของการเบียดเบียนเดือดร้อนกันและกันตลอดเวลาใครมีความทุกข์เรานะเป็นคนที่มีความทุกข์ดังนั้นศีลจึงเป็นโล่ป้องกันภัยชีวิตเรา ปัญญาจึงเป็นเหมือนอาวุธที่เอาไว้ฟาดฟันข้าศึกศัตรูในชีวิตเรา ดังนั้นหน้าที่เราคือเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตมีศีลเป็นเบื้องต้นเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการที่เราเนี่ยจะละทิ้งอกุศลแล้วเราจะได้เจริญกุศลได้ในปัจจุบัน เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสติสัมปชัญญะเป็นบาทฐานสติคือเครื่องระลึกได้ระลึกได้ว่าอะไรว่าเรากำลังทำสิ่งใดอยู่ในขณะนี้ถ้าเรามีสติเรากำลังจะทำผิดศีลเราจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยมันกำลังจะทำผิดศีลนะต้องยุติบทบาทการทำนี้ เรียกว่ามีสติระลึกได้เมื่อเราระลึกได้เราจะรู้ตัวเมื่อเรารู้ตัวเราทำอะไรเราจะละเว้นจากการทำความบาปความชั่วนั้นได้นี่เรียกว่าสติสัมปชัญญะ ใครมีสติสัมปชัญญะคนนั้นจะมีความเพียรในการเผากิเลสได้ดีคนนั้นจะสามารถละทิ้งอกุศลเจริญกุศลได้อย่างดีนี่เรียกว่าความเพียร ทีนี้ อาจารย์พูดมาสักพักหนึ่งแล้วเริ่มเหนื่อย เนื่องจากเดินทางไกลมาก ใครมีคำถามอะไรบ้างอยากจะถามอาจารย์ มีกระดาษจดไหมหรือจะขึ้นไมค์เลย
ขออนุญาตอาจารย์นะคะมีพอดีคำถามจากทางบ้านค่ะ
อ๋อมีคำถามมาแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยยกมือทีหลังนะ อ่ะถามได้เลย
ค่ะ คำถามจากสโมสรฝึกพูดวัดบรมธาตุนครชุมนะคะจากคุณวีระชูศิลป์ค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะอยากทราบประวัติความเป็นมาของลูกนิมิตค่ะและอยากทราบว่าการฝังลูกนิมิตนะคะ ตามตู้บริจาคนะคะที่มีอยู่มากมายเลยแต่ถ้าเขาเลือกที่จะบริจาคเพียงตู้เดียวค่ะจะมีผลอย่างไรคะตามกำลังศรัทธาค่ะ
เนี่ยมึงหาทัวร์ให้กูแล้ว ทัวร์ลูกนิมิตมาแล้วเนี่ย คือคำว่านิมิตเนี่ยไอ้ลูกนิมิตไปก้อนๆเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นลูกนิมิตแบบที่เราเข้าใจ คำว่านิมิตเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ชี้จุดในการกำหนดชี้อะไรก็ได้ชี้ต้นไม้ก็ได้ชี้ก้อนหินก็ได้ชี้ขอนไม้ก็ได้ชี้อะไรก็ได้ที่เป็นจุดที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเราจะอาศัยพื้นที่ก้อนหินก้อนนี้ถึงก้อนหินก้อนนี้กิ่งไม้กิ่งท่อนไม้ท่อนนี้ถึงท่อนไม้ท่อนนี้ อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปกลึงเป็นลูกกลมก็ได้เป็นก้อนหินตามธรรมชาติที่อยู่ตามป่าตามเขาอยู่แล้วเราต้องเข้าใจนั้นในสมัยพุทธกาลเนี่ย การจะกำหนดนิมิตขึ้นมาหรือลูกนิมิตหรือสังฆกรรมเนี่ย จัดสถานที่ในการสังฆกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีวัดวาอารามเหมือนในปัจจุบันนี้นะพระพุทธเจ้าทรงอยู่ป่าอยู่เขาดังนั้นพระองค์เนี่ยจึงกำหนดว่าก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ล้อมเป็นพื้นที่ไว้แล้วกำหนดว่านี่คือเขตทำสังฆกรรมเช่นการบวชบรรพชาอุปสมบทการทำอะไรอีกการลงโอวาทปาติโมกข์การทำอะไรอีกการทำพิธีสังฆกรรมของทุกอย่างของพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่ในเขตของเสมานี้ให้อยู่ในเขตของสังฆกรรมนี้ก็เลยกำหนดว่าเอาก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้เขตกำหนดเขตล้อมกันมาเป็นวงกลมหรือเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมก็ตามเมื่อกำหนดแล้วให้ใช้บริเวณนี้เป็นจุดสำคัญว่านี่คือนิมิตนิมิตคือจุดบอกว่าเอาจุดนี้ถึงจุดนี้อย่าออกเกินจากจุดนี้นะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของทำสังฆกรรมอย่าออกนอกเขตสังฆกรรมนี้อย่าเข้ามาในเขตสังฆกรรมนี้ แค่นั้นเลยดังนั้นไม่จำเป็นต้องเอาแผ่นทองไปปิดทองกันซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้ยังงงอยู่ว่าทุกวันนี้ไปทำกันทำไมแต่คำถามคือปิดทองได้ไหมก็ได้ไม่ได้ผิดอะไร แต่เขาแคล้วขึ้นแต่งขึ้นมาไม่ได้ผิดถ้าติดแล้วเกิดกุศลได้ แต่ถ้าเอาทองไปปิดลูกนิมิตแล้วหวังว่าถ้าเราปิดลูกนิมิตวัดนี้วัดหนึ่ง2 3 4 5 6 7จนครบวัดที่9แล้วคิดว่าการฝังลูกนิมิตการปิดทองลูกนิมิตการทำบุญลูกนิมิตนั้นจะสามารถทำให้เรารอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอันนี้เข้าใจผิดแล้วนะไม่ได้เข้าใจถูกต้องเลยถ้าคิดว่าการไปฝังลูกนิมิตเนี่ยเป็นผลมากเป็นอานิสงส์มากเป็นบุญใหญ่เป็นผลใหญ่อันนี้เข้าใจผิดผิดหมดเลยถ้าคิดว่าการฝังลูกนิมิตเนี่ยจะทำให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ทำบุญครบ9วัดปุ๊บจะปิดอบายภูมิทั้งหมดอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดถ้าคิดว่าการไปทำบุญด้วยการฝังลูกนิมิตปิดทองลูกนิมิตเนี่ยจะสามารถดลบันดาลอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งใดได้อันนี้เข้าใจผิด ผิดทั้งหมดเลยดังนั้นนิมิตจึงเป็นเครื่องกำหนดชี้เขตเท่านั้นเองว่าเราจะทำสังฆกรรมในบริเวณใดในจุดใด แค่นี้เลย แล้วการหย่อนตู้บริจาค ถ้าเราตั้งเจตนาถูกต้องย่อมมีผลใหญ่ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่แต่ถ้าเรามีเจตนาในการหย่อนตู้บริจาคแต่มีเจตนาในการหวังผลเช่นอะไร เมื่อเราหย่อนตู้บริจาค20 บาทเราก็ไปตั้งเจตนาอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรางวัลที่1ด้วยเทิน ทำบุญ20 บาทแต่จะเอา6 ล้าน คิดดูแล้วกันว่าลงทุนคุ้มค่าขนาดไหนอันนี้เรียกว่าปัญญาอ่อนนะไม่ใช่ปัญญาดีนะถ้าใครคิดว่าลงทุนกับหวยเยอะๆแล้วจะสามารถทำให้ตัวเองร่ำรวยหย่อนตู้บริจาคและอธิษฐานเข้มๆขังๆอธิษฐานเยอะๆแยะๆแล้วหวังว่ามันจะเป็นไปตามความต้องการของตัวเองการอธิษฐานแบบนี้เป็นการอธิษฐานที่โง่เขลาเบาปัญญาไม่ใช่การอธิษฐานที่ประกอบด้วยปัญญา อาจารย์จะสอนให้การอธิษฐานที่ถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่การอธิษฐานอ้อนวอนขอร้อง ไอ้การอธิษฐานอ้อนวอนขอร้องเนี่ยไม่มีจริงในหลักสัจจะความจริงของโลกนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแล้วการร้องขอก็ไม่สามารถได้ได้ด้วยถ้าการร้องขอมันได้ใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนมันจะต้องประสบความสำเร็จหมดนี่เพราะอะไรพวกเราทุกคนขอหมดไหนลองยกมือดูซิใครบ้างเกิดมาไม่เคยร้องขอรอผลดลบันดาลเลย ไม่มีทุกคนมันต้องเคยอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลเคยไปบนบานศาลกล่าวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นแล้วคิดว่าได้ก็เลยเอาของเหล่านั้นไปแก้บนแต่คำถามมันได้จริงไหมล่ะไม่ได้จริงถ้าได้จริงเราจะต้องไม่ต้องลงมือกระทำในสิ่งใดแค่อ้อนวอนร้องขอก็ต้องสำเร็จสมความปรารถนาของเราได้แต่ความเป็นจริงมันสมปรารถนาไหมไม่สมมันได้ตามที่เราต้องการไหมไม่ได้ถ้ามันได้จริงทำไมยังนั่งหน้าสลอนเป็นหนี้กันอยู่ล่ะคำถามทำไมยังนั่งหน้าสลอนโดนผัวทิ้งเมียทิ้งอยู่ล่ะคำถามทำไมยังนั่งล่าสลอนให้ลูกมันโวยวายทำให้ลูกเนี่ยมาทำร้ายทำอันตรายแก่เราลูกมาสร้างความลำบากลำบนในชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาอ้าวก็ไหนว่าการโดนบันดาลร้องขอรอผลโดนบันดาลมันมีผลจริงทำไมชีวิตยังตกระกำลำบากยังลำบากลำบนในการใช้ชีวิตยังต้องไปลงทะเบียนขอเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทอยู่ล่ะคำถาม ใช่หรือเปล่าก็ในเมื่อการร้องขอรอผลโดนบันดาลมันมีจริงทำไมชีวิตเรายังเสื่อมจากทุกสิ่งอยู่ล่ะเพราะอะไรเพราะการร้องขอรอผลมันไม่ใช่สัจจะความจริงมันเป็นเรื่องงมงายไร้สาระไม่ใช่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องสร้างเหตุและผลสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น ด้วยกายกรรมสุจริตวจีกรรมสุจริตมโนกรรมสุจริตคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจสร้างอย่างถูกต้องแล้วละเว้นการกระทำทางกายวาจาใจทุจริตออกจากชีวิตของเราให้ได้ นี่ต่างหากคือหลักเหตุผลในหลักศาสนาใครกระทำกรรมใดไว้กรรมแปลว่าการกระทำของเราเองนะใครกระทำกรรมใดไว้บุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น เราหนีผลการกระทำตัวเองได้ไหม ไม่ได้นะทำแบบไหนย่อมได้แบบนั้นเวลากินข้าวเข้าไปกินเยอะๆอิ่มไหม อิ่มนะใครสามารถหนีความอิ่มได้บ้าง ใครหนีได้ยกมือขึ้น ใครที่กินน้ำเข้าไปแล้ว เรียกว่าการสร้างกรรมคือการสร้างกรรมด้วยการกินน้ำนะใครกินน้ำเข้าไปแล้วสามารถหนีจากการเยี่ยวได้บ้าง หนีให้ดูหน่อยใครกินน้ำเข้าไปแล้วไม่ต้องหยีไม่ต้องฉี่ไม่ต้องเยี่ยวยกมือขึ้น ไม่ต้องรับผลฉันไม่อยากรับผลจากการกินน้ำฉันไม่อยากรับผลจากการกระทำนี้ฉันไม่อยากรับผลจากการกินข้าวด้วยการเดินไปขี้เลยฉันอยากจะให้ขี้มันหายไปลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยคำถามคือทำได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเมื่อเรากระทำสิ่งใดไปแล้วไปหาวิธีแก้ได้ไหมไม่ได้ สมมุติเมื่อเช้าเรากินกะเพราไก่ ตกเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเที่ยงเนี่ยเราจะไปกินข้าวกันเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนเที่ยงเราจะกินข้าวอ่ะ เรายังไม่อยากกินกะเพราไก่แล้วอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนจากกะเพราไก่เผ็ดตอนเช้ามากินกะเพราไก่ไม่เผ็ดตอนเที่ยง วิธีการแก้ไขปัญหาทำยังไง เราคิดว่า ก็ต้อง ทำยังไงนะ ไม่ได้พริกตอนเช้าเอาพริกออกใช่ไหมเพื่อที่จะกินไม่เผ็ดตอนเย็นตอนเที่ยงใช่ไหมนี่เด็กฉลาดนะ ฉลาดกว่าผู้ใหญ่บางคนด้วยซ้ำมันบอกเอาพริกออก แต่วิธีการที่เราแก้ปัญหาในปัจจุบันทำยังไง จุดธูป9 ดอก ขอให้วิบากกรรมในปัจจุบันเนี่ยหมดไปฉันจะได้กินกะเพราใหม่จานใหม่แบบไม่เผ็ดเราจุดธูป9 ดอกเช่นเราเป็นหนี้สิน วิธีการแก้หนี้สินของเราทำยังไงไปดูดวงหมอดูบอกว่าเป็นหนี้จากเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาจองล้างจองผลาญทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินมากมายเราก็เลยทำอะไรเริ่มทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำอะไรอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเพราะอะไรจะได้ให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยให้อภัยให้แก่เราเราจะได้เป็นหนี้สินน้อยลงคำถามใครเป็นคนก่อร่างสร้างหนี้ขึ้นมา ถ้าใครตอบเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากระถนคุยยังไงนะ มีไหมสักคนหนึ่งตอบว่าเจ้ากรรมนายเวร มันปัญญาอ่อนถึงขนาดพูดได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรทำให้ตัวเองเป็นหนี้สินนี่ก็ปัญญาอ่อนเกินเหตุแล้วถูกต้องป่ะเราเป็นหนี้สินเพราะตัวเราเองเป็นคนไปกู้หนี้ยืมสินไปเกี่ยวอะไรกับเจ้ากรรมนายเวร